สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภุสุคนครับพี่น้องครับเด็กขันแรงๆหน้าฮ้อนๆขอบคุณระบบครับพี่น้องครับ นี่ กินกับลูกสาวลูกสาวเดียว
ดีค่ะ
นี่ครับก็บรรยากาศกินซาบูนะครับเนาะ ซาบูซาบูครับพี่น้องครับ
ขอดูหน่อยขอดูเนื้อหน่อยมาอันนี้มาดูโอ้โห
อันนี้ซาบู สุดละสองร้อยครับพี่น้อง แต่ร้านอยู่เนี่ย นี่นี่นี่
อืม
นี่โอ้ ห้ามือ
แล้วสองร้อยได้กี่อันเนี่ย
สี่อัน
สี่อัน
ได้สี่อัน
อืม
มา
ซ้ำซ้ำอันละห้าสิบบาทเนาะ
อืม นี่ครับเนื้อบางเจี๊ยบ นี่เห็นไหมครับ บางเจี๊ยบเลยเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ดูดีๆดูดีๆ ร้อนๆนี่ลวกไปอย่างนี้เลยนี่หดเลยเห็นไหม นี่ ปึ๊บโอ้ยหดเลย ปึ๊บ น้ำมันร้อนราดลงไปปึ๊บ
ราดทำไมจุ่มไม่ง่ายกว่าเหรอ
ปึ๊บเฮ็ดให้เบิ้ง เฮ็ดให้เบิ้งเฮ็ดให้เบิ้ง
ตักหลายรอบแท้
อืม นะฮะนี่ มันจะกิน มีเดียมมีเดียม
มีเดียแบบตัดขา
อืมนี่ครับ
ขอขอซูมหน่อยใกล้ๆอือหือ
มีเดียมเลย จุ่มไปอย่างนี้ มา อืม น้ำเต็ม
เทนะ
อุ้ย ป๊าป๊า
ลวกเฉย
น่าเกลียด
กินกันไปตีกันไปนะคะรายการนี้
ผมลวกเฉยๆทดสอบดูนะครับมา
เออ
จุ่มไป น้ำหนึ่งถึงสิบ นี่ จิ้มมะขามครับพี่น้องครับ โอ้ อืม อืมแดกกลางเลย คุณเส้นไก่ไหมลูก
ต้องใส่
มา กินแตะเนื้อพี่น้องพักไว้ที่หลัง
ผักเอาไว้ให้คนหลังกล้องกิน
อืม อืมจุ่ม อืม
เป็นไงมั่ง
สุดยอด เนื้อ บางนุ่ม
เป็นไงมั่งลูกอร่อยไหมลูก
อร่อย
ตรงซุกไรพี่น้องหยาบ นี่ มากินทันทีครับพี่น้องครับจุ่มไปอย่างนี้เลย
ช้าๆนะ
อืมเข้าปากไปเลยทีเดียว อืมอืม
อาบาบอกให้ไปชะลูเอาทีหลังอ่ะ
อืม
<laughs> โอ้โหเนื้ออะไรนะ
เนื้อคอขุน ฮ้อน
เหงื่อแตก
อืมกินครับ เจียวมะขามเข้ากันเข้ากันครับพี่น้องครับสุดยอดครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เฮ็ดคลิปมาไหนนะครับเนาะอืม หวานร้ายบรรยากาศตอนนี้
อากาศร้อนมากเลยอ่ะ
อืม อืม
เสียงอะไรเมื่อกี้
อืมหน้าตาเลย
<laughs>
มาครับเด้อ
อ่า
กินข้าวกินมันกินข้าวพะนะ มันโดนทึงนึงครับพี่น้องครับ ทีมงานกินแปะซะว่าเขาใหญ่อยู่ข้างหลังคุณนะ
โอ้ปลาข้อใหญ่แล้วก็ไปเอาปลาข้อมาอีก
อืม
กินแป๊ะซ้าแล้วแล้วก็ไปเอาปลาช่อนมาอีกสามตัวนะ
อืม อืม กินได้นะ
นี่ช้าๆดิ
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปลงตอนเที่ยงคืนอ่ะ
กินช้า
อืม เดี๋ยวพี่น้องครับ จุ่มไปอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ รายการเลยครับพี่น้องครับ มา
ๆช้าๆ
นี่
อืม
มา ซัดเลยทีเดียวเหงื่อแตกกันเลยทีเดียวพี่น้อง
เดี๋ยวนะ
อืม
เหงื่อเธอเข้าตาเธอแล้วนะ <laughs> อะไรจะร้อนป่านนั้น
หอนหอนเยอะ อืม อืมถึงสุดท้าย
มาดูสิ
วางไปกันอย่างนี้เลยก็ได้เดือดปื๊ดเห็นเห็นเลยไหม ปื๊ด ปีนข้างหน่อยนึง
ปิ้นข้าง
อืม ได้การเลยทีเดียว
คือเป็นแต่ตัด
นี่ มา คนคนคนกุลีกุลีลุกขึ้นมา
ในปากมันอยู่
อืม
หนาวจนเหงื่อออกเลยว่ะ
ได้การทีเดียว
เป็นการกินที่ทรมานนิดนึงแล้วอ่ะเหงื่อออกไปด้วยกินไปด้วย
อืม
กินเนื้อไปถาดหนึ่งกินผักไปสามคำเอ้ยไปคำหนึ่งลูก
มากินผักกันนะ
หนูกินเนื้อสามชิ้นเอง
ผักหวาน ไม่ได้ไม่ได้
ต้องหามุมแม่ต้องหามุม
หวานแห้ง ทำไม่ได้ทำไม่ได้
มันมีฤทธิ์แฝงอะเอาเข้าปากไม่ได้ว่ะ
กินเนื้อต่อดีกว่า เดี๋ยวมันเย็นก่อนพี่น้อง หอนแห้งหอนแห้ง มา
แม่ดูสีหน้าคนกินด้วยเสือ
ฟินครับพี่น้องมาคำเรียกฟิน
อือหือ หน้ามาทางนี้
อืม
ไม่เข้าใจว่าปลาคายออกมาทำไม
อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวการกินครับวันนี้
ไม่สองคนนี้มันหนังมันคือกันที่อ้วนๆกินแล้วก็ มีความสุขมากเลยเหรอ
ฟินเลยอืม
เป็นเลย
ตรงนี้ก็ ไม่ค่อยถ่ายคลิปกันนะครับพี่น้องครับ ใน
ทำไม
ในหดหูอยู่
โอ้โหยังอย่างนะ
หูเรื่อง เพจถึกแบน
เพจเพจสปุนะคะ
ถูกแบนไม่ให้ไม่ไม่ได้รายได้ชั่วคราว
ยังมียัง ยื่นคำร้องไปแล้วนะคะแต่ว่า
ยังบ่ ยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ สวยดีป่ะเกมคอลเซ็นเตอร์นะครับ จำไม่หลด
เขาบอกว่าเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขนาดตำรวจยังไม่จับกูเลยเขาก็สิว่าดิมึงเป็นไผ
ไปลงคลิป ไปเอาคลิปมาจาก TikTok คลิป คอลเซ็นเตอร์มันโทรมาหาคนโกงวิธีหลอกวิธีลวงเพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อให้ เอฟ ซี เฮารู้ทางสำหรับคนที่ไม่รู้
มารายงานเองแต่ตัวเลย
ลงลงคลิป สองมือหนึ่งสองมือครับคลิปหนึ่งคลิปสองมีสองตอนครับ
เจอเลยอ่ะ
เจอเลยครับคอลเซ็นเตอร์โทรมาวันแรกที่แรก
อืม
สวัสดีค่ะมันจะเป็นอะไรนะโอเปอเรเตอร์มาก่อนนะ จากบริษัท ดี เอช แอล นะครับตอนนี้พัสดุของคนตกค้างอยู่
เขาจะ
กด
ระบบอัตโนมัติใช่ไหม
ศูนย์เพื่อติดต่อนะครับพนักงานปืระมาณนั้นแล้วเขาบริกด
อ ม เป็นระบบอัตโนมัติเพราะอันนี้เขาไป
อืม ว่าขับรถอยู่ว่าจะกลับมาบ้านแล้วจังจะถ่ายคลิปว่าซั่น
อืม
พอกลับมาบ้านแล้วก็โทรกลับพอเขามากดบกดอันเลขศูนย์ที่มันบอก
อืม
ก็โทรไม่ติดเลยนะครับเนาะพอบ่ติด ตกเท่ามามานี่ครับเพจแจ้งเตือนนะครับบอกว่ามีคน ครับ
สร้างรายได้ไม่ได้ไหม
รายงาน มาเป็นจำนวนมากนะ
อ๋อ
ตัวยัง
สำหรับสองคลิปนี้นะครับ สองคลิปที่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
เฉพาะสองคลิปนี้ <laughs> รายงาน
น่าเกลียดเนาะ
เฟซบุ๊กกับเป็นบ้าของเขา แบน ส่องกกแต่เลยเพจเลยครับ
นิสัยเสีย
ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับโพสต์ได้อย่างเดียว ตอนนี้ก็อุทธรณ์คำร้องไปก็ยังมีติ่มจิมอยู่
อืม
ก็เลยแบบโอ้ เออมันไม่รู้ยังไงนะ เป็นบ้าอันเขา คนที่รายงานนะครับพวกอะไรพวกแก๊งเซ็นเตอร์แม่งร้ายเพราะว่า อย่างล่าสุดอันที่จีที่ไปหากบเราก็ถือกัน
เอาแล้วก็ถือเตี๋ย
เอาเราก็ถือ
อ๋ออ๋อแล้วลงเออแมนยูแมนยู
รายงานคือกัน
พี่ดวงมณีพรรอบโลกนะคะแล้วก็เว้าอยู่ถึงรายงาน
ถึงรายงานเป็นไผลงเจ็บเกี่ยวกับพวกคอลเซ็นเตอร์แม่นเอายกพวกมารายงานเลยนะครับเนาะ นี่คือทำให้ถูกต้องเลย พวกเอ่อ เฟซบุ๊กพวกอะไรก็ต้องตรวจสอบนะครับ
รบกวนทาง
ว่า
Facebook นะแอดหมอกแอดมิน
ตรวจสอบด้วย
เขาใช้เอ
แอดมิน
ไอ ตรวจสอบค่ะไม่ได้ให้คนมาตรวจมันก็เลยเป็นบ้าไปเลย
อืมแล้วมันก็กลายเป็นช้าเป็นช้าไปเลย
มันเลยสาครับ สามสี่มือ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขากดรายงานเนี่ยก็คือเร็วเขาเขาบอกเขาไว้ก่อนเลยนะคะส่วนเขาสิมาตรวจสอบเนี่ยใส่เวลาค่ะคิวน่าจะยาว
ใช่ พอรายงานปุ๊บมันจัดการเราเลยนะ
อืม
เอ ไอ ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง มันก็มันก็รายงานอย่างนั้นแหละมันก็เด้งขึ้นมาอีก แล้วต่อมาก็เออโอ้
รายงานทุกมือทุกมืออ๋อ ดีไม่ดีมันจะทำให้เพจเราปลิวด้วยปุ๊
แล้วก็ ไม่เปียวไม่เปียวแล้วก็ อาจจะส่งมาอาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพส่งมาหลายสองทางนะครับเนาะ เอดมินส่งมาให้เบิ่ง พยายามสิแฮกพร้อมนะครับแฮกไว้
แค่ก็เลย
แฮกเพจ
แฮกเพจนะลูกเขาจะเอาเพจไปเป็นของเขาอะลูก
อืม
สมัยนี้อดอยากกันขนาดนั้นเลยอะ
เราจะแก้ จะแก้แค้น
อืม
อืม
ใช่ปะ สมัยนี้เขาอดอยากกันถึงต้องไปเป็นคอลเซ็นเตอร์กันเลย
ผมไม่เยอะ อืม ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ หอนพี่น้อง อ่ะสำนีนะพี่น้องไว้ไปอาบน้ำก่อน เสียบอยู่ ต้องหอนซะเหลือเกินเมื่องานนี่เนี่ย
อื ม
มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ฝากด้วยนะครับสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับเนาะไม่งานลงไป ไม่สนหรอกลง YouTube ก็ได้ <laughs> งั้นขอไม่งาน YouTube อีกซะ พวกนี้มันร้ายนะครับเนาะ ตอนนี้ว่าจะลงคลิปให้เป็นประโยชน์ ให้รู้ทันกลโกงของมันนะครับ มันกดรายงานครับ แล้วพนักงานมันหลายครับส่วนเป็นแก๊งนะครับ พนักงานที่คนต่อไปแล้วครับ วิวฮอน ฮะ <coughs> ทำไปแล้วต่อแล้วใหญ่ฮะเจอกันคลิปหน้าครับอืม เอาเออไปซื้อโทรศัพท์ไปเนี่ยตอบกันเพื่อพันกว่าบาท
อืม
อืมค่าแรงเขา ค่าธรรมดาอันสิเสีย ให้ไหนก็เสีย เอาปุ่มกดเอาให้มัน
ซื้อซัมซุงฮีโร่ให้
เออตบตบกดเลย อ่ะไปเลยครับท่านนะครับพี่น้องครับโอ้ห่อนหลายไว้ให้จีขาด ห่อนก็ห่อน
เหงื่อหยดเต็มแล้วอะ
โอ้ยครับโอ้ห่อน